Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit 4 Wild Animals in the topic of Lesson 2. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 คือ Wild Animals แต่เราจะขึ้น lesson ใหม่แล้วคือ lesson 2. So today we gonna use two things are notebook and also student book. Prepare yourself before we get started. ปกติแล้วถ้าขึ้นบทใหม่นักเรียนน่าจะรู้ว่าภาระงานของเราคืออะไรนะคะ วันนี้เราจะเตรียมสมุดแล้วเราก็จะเตรียมหนังสือเรียนให้พร้อมในการเรียนรู้คำศัพท์และประโยคใหม่ๆนั่นเองค่ะ ข้อตกลงก่อนเรียนค่ะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่อง Wild Animals และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ ศึกษาคำและประโยคจากหน่วยการเรียนรู้เรื่อง Wild Animals มีการจดและคัดคำศัพท์ตามที่ครูผู้สอนกำหนดให้นะคะ มีการทำแบบฝึกหัดทั้งจากหนังสือเรียนและทั้งจากหนังสือแบบฝึกหัด Smile หน่วยการเรียนรู้เรื่อง Wild Animals Lesson 2 และส่งงานตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อบันทึกคะแนนนั่นเองค่ะ Lesson Plan ค่ะมาดูนะคะ What are we going to study about? มาดูกันซิว่าใน Lesson 2 เราจะเรียนอะไรกันบ้าง อย่างแรกนะคะ Words and sentences คำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับที่อยู่ของสัตว์นะคะ Number 2 When do they sleep? ใน Lesson 1 เราเรียนไปว่ากินอะไร สัตว์ตัวนี้กินอะไร รอบนี้จะเป็นบทสนทนาเรื่องการนอนของสัตว์ค่ะ ว่าสัตว์แต่ละประเภทนอนไม่เหมือนกัน ระยะเวลาในการนอนและที่ที่เขาใช้นอนไม่เหมือนกันนะคะ And number 3 reading comprehension รวมถึงการอ่านจับใจความสำคัญ ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการเรียนภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ มาพร้อมกันเลยนะคะนักเรียน words and sentences ค่ะ คำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับที่อยู่ของสัตว์ค่ะ เปิดหนังสือขึ้นมาแล้วก็เขียนคำแปลและสะกดไปพร้อมๆกันนะคะ Number one นักเรียนดูสิคะตัวนี้เป็นสัตว์ตัวนี้เป็นสัตว์ประเภทไหนเอ่ย เขาอาศัยอยู่ในทะเลทรายใช่ไหมคะ ความพิเศษของเขาคือเป็นสัตว์ที่อดทนต่อความร้อนและอดน้ำได้นะคะ สัตว์ประเภทนี้เรียกว่า camel camel C A M E L camel อูฐค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ camel อูฐค่ะ คราวนี้มาดูค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย จริงๆคำศัพท์ตัวนี้เราเรียนกันไปแล้วนะ Grass grass G R A S S grass แปลว่าหญ้าค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ grass หญ้าค่ะ ถ้าคำศัพท์ตัวไหนมี s ให้ออกเสียง s ด้วยนะคะ เพื่อความถูกต้อง grass อย่างนี้เป็นต้นค่ะ โอเค next river river R I V E R river แม่น้ำค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ river แม่น้ำค่ะ Jungle jungle J U N G L E jungle ป่าดงดิบค่ะ จริงๆ ป่าจะมีอยู่2ประเภทคือ jungle กับ forest นะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ เรามาเรียน jungle กันก่อน one more time อีกครั้งหนึ่งนะคะ jungle jungle ป่าดงดิบค่ะ Sea sea S E A sea ทะเล มันจะแบ่งสองอย่างไม่เหมือนกันนะคะ ระหว่างทะเลกับชายหาด ถ้าเป็นชายหาดจะเป็นพื้นที่ส่วนที่ติดน้ำทะเลและติดทราย ซึ่งนักท่องเที่ยวหรือว่าตัวนักเรียนเองสามารถเดินเล่นได้ อันนั้นเราจะเรียกว่า beach แต่ถ้า sea เนี่ยนะคะ คือทะเลนักเรียนจะเห็นตรงบริเวณที่เรือเขาแล่นอยู่ ตรงนั้นเป็นบริเวณของ sea คือบริเวณที่มีน้ำ 100% เต็ม น้ำทะเล 100% เต็ม เราจะเรียกว่า sea คือทะเล แต่ถ้าไกลไปอีกคือลึกๆเลย ลึกๆเลยเราจะเรียกว่า ocean นะคะ คือมหาสมุทรนั่นเองค่ะ อันนี้อะไรคะ ที่ที่อูฐอาศัยอยู่เมื่อกี้ค่ะ desert desert D E S E R T desert ทะเลทรายค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ desert ทะเลทรายค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย mountains mountains M O U N T A I N S mountains ภูเขาค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ mountains ภูเขาค่ะ โอเค คราวนี้มาดูกันซิว่าคำศัพท์เมื่อกี้เอามาใช้ในการทำแบบฝึกหัดได้อะไรบ้าง เรายังคงอยู่ในหนังสือเรียนนะคะ นักเรียนดูก่อนดูคำสั่งก่อน คำสั่งบอกว่า Where do animals live? Listen and draw lines to match the animals with where they lived. เป็น Where do animals live แปลว่าสัตว์ดังกล่าวอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ เป็นการจับคู่เรื่องสถานที่ที่เราเรียนไปเมื่อกี้ แล้วก็ดูว่าแต่ละประเภทนะคะ เขาอาศัยอยู่ที่ไหนกัน เรามาทบทวนกันก่อน เอาคำศัพท์ข้างบนก่อน Desert ทะเลทรายใช่ไหมคะ River แม่น้ำ Mountains ภูเขา Jungle ป่าดงดิบ Sea ทะเล จริงๆ แล้วสัตว์บางชนิดสามารถอาศัยได้มากกว่า 1 สถานที่ แต่ว่าให้เลือกตามความเหมาะสมที่สุด คราวนี้มาดูด้านล่างก่อนนะคะ A นี่คืออะไร Bears หมีนะคะ B นี่ Rhino แรดใช่ไหมคะ C elephants ช้าง D crocodiles ในคลิปของครูแพรรอบนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ของนักเรียนจะชัดนะคะ E camel อูฐใช่ไหมคะ F dolphins โลมา and G is bats ค้างคาวค่ะ อ่ะ มาดูเลยนะคะ เอาทีละข้อ bears bear อาศัยอยู่ที่ไหนคะ Where do bears live? Mountains ค่ะ หมีที่แท้จริงแล้วจะอาศัยอยู่ในภูเขาค่ะ อ่ะ มาต่อ Where do rhinos live? แรดล่ะคะ Jungle นักเรียนลองสังเกตนะคะ ในแต่ละสถานที่ครูแพรจะใช้สีในการโยงเส้นที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งนักเรียนก็สามารถทำได้เหมือนกันเผื่อในกรณีที่เราย้อนกลับมาอ่านเราจะได้แยกแยะความแตกต่างได้นะคะ Where do elephants live? แล้วช้างล่ะคะ เหมือนกัน jungle นะคะ ป่าดงดิบนะคะ Where do crocodiles live? จระเข้ล่ะ River. Where do camels live? อูฐอาศัยอยู่ที่ไหนคะ ชัดเจนมาก Desert ทะเลทรายค่ะ Where do dolphins live? ที่ไหนไม่ได้เลยนอกจาก sea. And the last one, where do bats live? Mountains ค่ะ ค้างคาวจะอาศัยอยู่ในถ้ำในภูเขานั่นเองนะคะ นักเรียนเป็นยังไงบ้าง วันนี้เป็น short clip นะคะ แต่มีภาระงานนะคะ เพราะวันนี้เราเรียนเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ของสัตว์อย่างแรก เพิ่มเติมคำศัพท์สัตว์มาอีกหนึ่งตัว camel อูฐใช่ไหมคะ desert ทะเลทราย river แม่น้ำ mountains ภูเขา jungle ป่าดงดิบ sea ทะเลค่ะ Homework for today คัดคำศัพท์จากที่ได้เรียนในชั่วโมงเรียนวันนี้มาอย่างละหนึ่งหน้าเว้นบรรทัดนะคะ อย่าลืมนะคะ การบ้านคัดคำศัพท์จะทำให้นักเรียนเกิดการจดจำคำศัพท์และที่สำคัญได้คะแนนเต็มไปเลยนะคะ Don't forget to do your homework and send it back to teacher Prae นะคะ Okay guys, how's about today? Today we are studying about the new words, so study hard and do your homework and send it back to me to get good grade. ตั้งใจเรียนจะได้เกรดดีๆนะคะนักเรียน Okay guys, and I will see you next class. You can contact me follow this ไปกดติดตามได้ที่ช่อง Facebook ที่ชื่อว่า English with ครูแพรนะคะ กดติดตามได้ที่ช่อง YouTube ด้วย ชื่อช่อง Iprae Suwannachart ในกรณีที่นักเรียนเรียนวันนี้ไม่ทันสามารถไปเรียนตามคลิปวิดีโอได้ในช่อง YouTube Iprae Suwannachart นะคะ แอดไลน์มาที่ iPrae ค่ะ ติดต่อสงสัยข้อสักถามหรืออยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โอเค guys, see you next class. Have a happy day, everyone. สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณเว็บไซต์ Slidesgo สำหรับธีม PowerPoint ที่ช่วยในการจัดทำคลิปวิดีโอการศึกษามาณที่นี้ค่ะ